โตโตเคยเซิงแล้วบ่
บ่เคยบ่เคยเคยแต่ซี่
เคยลินมากระเดิงงับแล้วบ่
วิลินมันก็ได้งับบ่
อากอยโตบ่เคย
ปัดมาแล้วนะ
โอเคโอเค
ตักตี้นี่เบอร์เศร้า
เออเศร้า
หัวใจแล้ว
ว้ายมันชวน
ระวัง
ดาวหัวแตกหัว
ระวังระวัง
ดาวแล้วก็บุกแล้วไม่อายบุกบุกบุกเออ
แตกหนึ่ง บุกบุก
บุกโลดเอาบอกในบุก ว้ายใส่อายแน่หำล็อกทางนี้ โย่โว้โว้เฮ็ดมันหำเฮ็ดโยโย่เฮ็ดมันเออมาซอยอายนะแม่ตั้งไอวอนะแม่ขี้ดื้อเลยเออ ฮัลโหล ปังฮัลโหลฮัลโหล
รอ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 
ฮัลโหลได้ยินฮะบ่
โอ้ยได้ยินแล้วเราเป็นอากอยอ้อ
อากอยไผบอกโตโตซื้อยัง โตคือฮู
ฟังเสียงเราพูดนะ
เสียงก็ฮูจักเชยขี้ดื้ออะไรโต
จะได้
โตโตเคยเบิ่งเขาบ่
โอ้ยหน่อยเดียว อะไร
โตโต
ขี่รถ
โตอยู่เบอร์ใดโตอยู่เบอร์ใด
เอาเบอร์สอง เอาอยู่เบอร์สอง
เบอร์สอง เดี๋ยวนี้โตมีแฟนแล้วบ่
อ้างเขาโซ่เราแค่เก็บนี่
อากอยเป็นเป็นยังคือบ่มีแฟนเป็นยังคือบ่เอา
โอ้ยอ่ะบ่มี
บ่มีแฟน
เป็นยังบ่มี
โตโตเคยเซิงแล้วบ่
บ่เคยบ่เคยเคยแต่ซี่
เคยลินมากระเดิงงับแล้วบ่
วิลินมันก็ได้งับบ่
อากอยโตบ่เคยบ่เคยแล้วเฮาสิซ้อน
ตีหนึ่งวะนี่
ตีหนึ่งตีหนึ่งตีหนึ่ง
อากอยอันนี้พวกนี่มักส่งมาอะไรเวลาเฮาเล่นเกมปืนก็บ่ได้
เอาละ
เฮ้ยบ่มีปืน อหย่างวะ
เอาดิ อากอยเด้อแตกเลย
บ่แม่นบาลีครับ
ว้ายซอยแน่บ้าวบ้าว
บ่าวยังมันยิงคนละนี่
มันยิงใคร
จังทักว่าให้ยังอยู่ในนี่ตายไปซะ
มอบหนึ่งไอ้ไอ้มอบหนึ่งแล้ว
ช่วยช่วย
ช่วยนะได้มันมอบอยู่ถึงอะนะ
เฮ้ย
เดี๋ยวซ้ำให้เดี๋ยวซ้ำให้
ซ้ำแมวในไอ้
มันโผล่หัวมันโผล่หัว
ไปไป
ระวังระวังทีหนึ่ง
มอบอีกแล้วซอยเขาแน่เอ้ยไว้ไว้ไว้ ซอยเขาแน่
โอ้มันสุกมูมันได้แล้ว
นี่นะฮะกูข้าม
ว้ายมอบอีกแล้วนะไพ่มอบเอายามาให้เขาแน่ไอ้
คนเท่าเดิม
ไปเนี่ย
ซ้ำซ้ำ ซ้ำซ้ำ
มาสู้ไปเนี่ย
ได้
ไม่ยิงบ่ได้จ้ะ
ไปก็ได้มาซุบแน่มาซุบแน่
มาชุบเบ้าอยู่บอลได้ตัวอยู่บอลได้ไอ้
โอ้ย
โอ้ยเลยตายแล้วนี่ โอ้เลย
อากอยอันนี้เขาขอโทษอีลี่เขามันบ่มียานี่จักเสียเฮาเฮ็ดได้
ได้ฮะ
มันอยู่บ้านได้
บ่เห็นบ่เห็น
โอ้ยมันยิงกู
ระเบิดระเบิดมันบ่เห็นมันยิงแหม
<laughs>
ระเบิดวะ บอกว่า
อ่ามันหนีแล้ว
ตายแล้วบ่ มันตายแล้วบ่
ดาวดาวดาวหมู่แล้วเอาเฮ้ย ยังเหลือตัวนึง
ไก่แตกแล้วฮัม ล็อก
เอานี่สิแตกแตกแล้วยังยังตัวนึงยังตัวนึง
มันสิแตกแล้วนะ
มันสิแตกแล้วบ่เดี๋ยวสิลงเด้อ
เสวะคือบ่เห็นอ่ะตัวคุณยิงลง
บอลดูด บ่เห็นได้ไงนะ
ผมไม่เห็นไม่เห็นนะ
โอ้โหซ้ำนี่ก็บ่เห็น
อ๋อเอ
จบแล้วคุณเนาะ
ลิมันบ่เห็นยังได้มันสิยิงหัวแตกมาตาพะเกอเลย อะก้อยอันนี้มีแต่หัวมันนี่แหละอ๋อเออันนี้ตัวมันก็จะนี่เขาบอกแล้วนะ
หนี ไว้
อ้าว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 เขากดอีหยังอันนี้ออกโอ้ยอันนี้ตายโลดอันนี้ เสียตัวเสียตัวอยู่บ้านได้ไอ
อยู่ปักซอง
อยู่ปากซองปากซองแดนนาวหรือแดนฮอน
เรา ซองเดินหน้า
ปากซองแดนนาวเอาก้อยเขาก็อยู่ไกลๆกันนี่เฮ็ดได้ปะนี่
เดี๋ยวอยู่ปักเซ่แต่ว่า
เอาก้อยโตครูจักเฮาโตเบิ่งคลิปเฮาอยู่บ่ไอ
เบิ่ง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 
โอ้ยอันนี้ก็คักแล้วแล้วอันนี้เขาประชุมก็เจอเชย
<laughs>
อ้อแออะไรมีแต่หัวโตอ้อแออะไร ขี้ดื้ออะไรเอ๊ะ วายเอาคนเฮาก็จะดีนอันพวกไตสากกันนี่ วายอันนี้เขาว่านี่ไปไปทางอื่นดีกว่าเขาว่า มันบ่มียังอันเนี้ยยาก็บ่มีวายเขาเห็นยากองหนึ่งไอ้บ่เป็นยัง
บ่ได้เฮ็ดคลิปแล้วว่ามัน
ดึงงับนะ
มักกะเดงับอีสั่งเขาเห็ดกระเจนหัวปู
หัวปู
อ๋อ
เขาว่าไป
จะบ่ได้คลิปบ่
ไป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 
รอดบ่
ตามมามาเลย
ตายก็ตายนำกัน
อ่า ไปตายนำกันได้
แตกแตกบ่ได้แตกบ่ได้
เฮาสิเฮ็ดเอาที่หนึ่ง
ที่หนึ่งนะที่หนึ่งนะ
ตัวทาเบิงโลสเต็ปเฮาไกลเอาไว้อีหยังอันเนี้ย
ปล่อยเพิ่งบ่ได้เชิญเขาตี้อันนี้
บ่ได้เชิญ
โอ้ยคน
เบอร์สองนี่
กดสุ่มเอา
แล้ว ชื่อ F
ตุ่มมาบ่
เออ
ชื่อ เอฟ ซี เนี่ยคนไปที่หนึ่งแต่ถ้าเบิ่งได้
ไอ เอฟ ซี นะ
เอฟ ซี อยู่ปากซอง ว้ายยิงกันเชยอากอยคอเสือกในไอายมันอยู่ทางใด
ซีปากซอง ตายเร็วอ่ะ เห็นแน่จนนั้นมันแลนมาจนนั้นมันแลนมา
อยู่ก่อนอยู่ก่อน
ใจเย็นๆเด้อ
ทางเดินทางเดิน
เป็นทหารที่ดีเราต้องเบิ่งก่อนเบิ่งหน้าเบิ่งหลัง
ทางเดือทางหน้านะ ปัดบันแอวนะ
โอเคโอเค
ตักตี้นี่ ร้อยเศร้า
ร้อยเศร้า
หัวใส่แล้ว
วายมันชวน
ระวัง
ดาวหัวแตกหัว
ระวังระวัง
ดาวแล้วก็บุกแล้วไม่อายบุกบุกบุกเออ
แตกหนึ่ง ปุกปุก
บุกโลดเอาบอกในบุกแล้วก็บุกวายมันแล่น
แล้ว
มันแอลมันแอลมันแอล บุกเลยบุกเลย ไปบุก
ยิงมือได้ที่เขาไอ้นี่
บุกเลย
ข่าวโลดเอาสิยิงสกัดเอง
เอาเอา
ห้ามล็อกระวัง
ทางล่างทางล่างทางล่าง ดินวีเอสวีเอส ดินวีเอสโอ้มันเจาะมันจอยวะมันจอยวะ
นี่เฮ้ยฮัมนี่ไอ้นี่
นี่มันใส่อยู่เทิงอยู่
วายวายวายมันยิงทางได้ดิวายตายอ้าวเขาบอกแล้วนะนี่ ตัวยังบนนี่ ขี้ดื้อ
ไอ้อาก้อยสาวนางไปใส่ก่อน
สาวนางน้อยบ่
เออ
สาวนางน้อยเขาก็มีผู้บ่าว
เออตายแล้วแม่นบ่มีผู้เบา
มันอยู่ทางใดวะ
เอาไปนะ
มันอยู่ทางใดสิลงไปซอยนี่
หน้าทางหน้าทางหน้า
อ้าวยังบ่ตายอยู่ไอ้เพิ่งฮะ
ยังมาซอยอายแน่ลิง
โอ้ย
สามร้อยสามร้อยสามร้อยมันแล่นมาแล้วมันแล่นมา
อ่ะ ล็อกล็อกล็อกมาซอยอายแน่
โอ้มันขี่ตัวนั้นนี่แหละ
ตายตายตายทุบได้
อ้าว มันคือตายหมอกโอ้ยหยุดก่อนหยุดก่อนอย่าเผาใจขาดอากอย อากอยขอโทษหลายๆเด้ออายเด้อ
นั่นเอาอะไรช่องควางแล้วบัดนี้
ได้ช่องควงเขาก็ได้คือกันได้คิดดื้ออันนี้ชุโตชุโตตายก่อนชุโตเบิ่งเฮาเด้อ
ที่ผม
เออ
กดไล่พ่อ
อยู่เบิ่งอยู่
อย่าลืมกดไลค์เฮาได้
ไปไปไป
ว้ายวงบีบ
บ่ได้ เฮ็ดคลิปบ่บ่ได้คลิป
เฮ็ดเฮ็ดช่องควงอีกเลย ล็อก ไปเด้อเฮาไปก่อนเด้ออาย จิ้ว แอะ คันมีคนนี่เฮาขี้ช่วยอลีรู้แล้วอันนี้
ทางนั้นมีตัวดักเสร็จ มีบ่มีบ่มี
มาอยู่ใช้มันยิงตุ่มๆแล้วก็นี่
บ่เห็นแล้ว
มาอยู่ทางนี้ล็อก
เห็นไหม ไหนโอ้อยู่ทางบนเนาะ
ข้างหน้ามีศพ
เออใจ
เอออยู่นั่นแหละ
อยู่ใช่
เออ เด็กเห็นบ่ เช็คเครื่อง
โอ้หัวไอ้เพิ่ง
ก็เกือบแตก
มอบหนึ่ง
แล้ว
อากอยมันเก็บของมันบ่จักอากอยมาทางหลังบักพีผากกันนี่
อะไร
เก็บของบ่เกรงใจอากอยอีสั่ง
เงียบเลย
เบิ่งอาก้อยโชว์โหดแน่
เฮ้ยอากอยลินบ่เก่งเฮ้ยคนคนหำ
หน้าทางน่ะ โอ้เป็นตี้เลยเป็นตี้เลย
เห็นแล้วขึ้นขึ้นโน่นวินโน่นวินโน่นก่อน
เพราะว่า
ขึ้นโนนก่อนโนนแสดงว่าขึ้นภูเขาก่อน
เออเยิ่ม
เซ็ตเซ็ตมันยิงมาแล้วมันส่วนมาแล้ว ต่อไปต่อไป เจ็บหนักแต่บ่เต็
ล้มบ่ ล้มแล้วบ่โหดบ่โหดบ่จักเนาะพอเพียงแต่ได้บวกเอาเฮ้ยเจ็ดเก้าโอ้นี่
เอาก็มีคือกัน
เอาสุวรรณหัวแตกดาวหนึ่ง
ยังตัวนึงยัง
โอ้หลังหัวเกินไอ้เพิ่งอีกนัดเดียวไอ้เพิ่ง
อากอยฮัมเอ้ยไอ้กระบอยอยากเว้าอันนี้ตกขี้ดื้อนี่อย่าบอกแล้วนะ
ตึกคิดดื้อ
ห่าวใช่ไหมบ่ห่าวเนาะ
ฮาวอลี่ได้ฮาวใส่ฮาวฮาวใส่ลูกปืนอ้อแอลิมันอ้อแอลิอ้อแอใส่อากอยมันบ่ได้ได้เนาะ
เก็บแม่แกมเลย
เอาไว้อันนี้เฮาขอเก็บของก่อนชุดตัวยิงหัวเฮาก็พอเฮ้ยคนทำโอ้ย
เจ็บหนักบ่ดาว
เจ็บ เจ็บเจ็บเจ็บพันโลว้าย
ตั้ง
บักพี่ว้ายใส่ไอ้แน่หำล็อกทางนี้โย่ว้าวว้าวเห็ดมันหำเห็ดโย่โย่เห็ดมันเออมาซอยไอ้นะแม่ตังไอ้วอนะแม่ขี้ดื้อเลยเออเอออีกบัดหนึ่งวายกูตายบุงวายล็อกซอยไอ้แน่ล็อกวายทางหลังเจ้าทางหลังล็อกล็อกทางในล็อกเอ้ยอากอยซอยแน่บ่ตายก็ข้างเรื่องแล้วนะโอ้ยล็อกเอ้ยซอยแน่
ขัดได้บ่
ไอ้บักไตสากอันนี้ขี้ดื้อดิ
ไปสาวว่าได้เบิ่งนี่
อีกตัวหนึ่ง
ตายสอง
เอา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 กดไลค์ให้เห็ดมันเห็ดมันเออวายดึกซะเอง <laughs> เออเห็ดมันนะแม่มันนี่
แม่เอาแม่
ระเบิดเจ้าฮะนะ
บ่มีบ่มี
เหลือสามคนละ
ว้ายเห็ดมันโลดเตรียมวางระเบิดไว้โลด
บ่มีระเบิดแกงเนาะแกะ
โอ้ยหานี่เนาะ
ว้ายแตกระเบิดแตกเตรียมเห็ดมันโลด
ออกมา
ให้วงบีบมันตายโลดซอไอ้ช่างนี่เตรียม ยิง
แล้ว
โดดว้ายฮาวาแล้วฟชอบักไตฉากอันนี้เก่งคักกะลีออกออกออก
เออ เจ้านั่นยิงดาวสองเลย
โอ้ยพูดมันแลนเซยมันทำได้มามาหาเม็ด
โอ้บวกสามสิบ
คนเบิงสามสิบสามคนอันนี้เบิงมันก้อน
จอดก่อนลักไล่หมอนไม่ก่อน
เบ ว้ายรถทำรถทางข้างรถที่ชนแล้วก็ยังแลนเออนั่นนั่นนั่นเห็นบ้ารถเครื่องรถแอะนั่นเด้เรียบร้อยฮาวาแล้วนะมันได้ที่หนึ่งเซย